ผัดกะเพราหอมๆยั่วๆมาละจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สับหมูไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาเท่าที่แบบว่า เอ่อ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ บุบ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 พอจ้า ก็มาตำพริกต่อค่ะ
กะเพราหมูนะคะกะเพราเราของเราเองค่ะ
ผัดให้หอมเลยนะคะ สูตรนี้ต้องเอาพริกกับกระเทียมลงไปตำแล้วก็มาใส่ลงกระทะนะคะ แล้วก็มาผัดจ้าให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไป เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราหอมๆยั่วๆมาละจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ผัดกะเพราเป็นตาแซ่บบ่คะ มากินนำกันพี่น้อง ได้แล้วอาหาร เสร็จเรียบร้อยจ้า มาพร้อมทานจ้า กินกับผัดผักกระเฉดค่ะ ผักกระเฉดน้ำมันหอย ผักกระเฉดไฟแดง ร้อนๆ อร่อยมากเลยจ้า มากินข้าวกับผัดกะเพราผักกระเฉดไฟแดงด้วยกันจ้า มาเลยค่ะ very good มามามาอร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ ไปกินกัน ผัดกะเพราหอมๆ ผัดกะเพราสูตรนี้นะคะ บ้านๆค่ะ แต่ว่ากลิ่นกับรสชาติไม่บ้านๆนะคะ บอกได้เลยว่าค่ะว่า อืม very good มากค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้า